สวัสดีครับผมสัญชัยนะครับจากร้านจรรยาค้าไม้อยุธยานะครับก็คลิปนี้นะครับมาอยู่กันที่อำเภอวังม่วงสระบุรีนะครับอยู่ ในพื้นที่โครงการของ ไร่ลุงเหลิมที่อำเภอวังม่วงสระบุรีนะครับ ก็จะเป็นโครงการประมาณว่าจัดสรรที่ดินขายนะครับก็เดี๋ยวขอ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจที่ดินสวยๆ ใกล้เขื่อนป่าสักนะวิวภูเขาโอบล้อมเนี่ยขับรถไปก็จะไปออก หมวกเหล็กก็ไม่ไกล จะไปอำเภอวังม่วงก็ไม่ไกลไปเที่ยวเขื่อนป่าสักไปท้ายเขื่อนก็ไม่ไกลเนี่ยที่ดินล็อกเราไม่ถึงล้านเนี่ยก็ติดต่อไปเนี่ย เพจไร่ลุงเหลิมก็ search ใน Google เข้าไป คุยกันเลยนะครับ สำหรับบ้านน็อคดาวน์หลังนี้นะครับขนาด 5.5 คูณ 8 เมตรนะครับ1ห้องโถง1ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับมีชั้นลอยด้วยมีระเบียงด้วยนะฮะไซส์นี้เป็นไซส์ขายดีถือว่าเป็นไซส์ใหญ่ประมาณหนึ่งของบ้านสไตล์นอร์ดิกนะครับงานโครงสร้างเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับวัสดุหลังคา single roof ตัวหลังคาของระเบียงเนี่ยเป็นเมทัลชีทนะฮะมีฉนวนเก็บเสียง กันความร้อนนะฮะเป็นวัสดุ PU โฟม ในนี้ก็จะเป็นงานพร้อมระบบไฟฟ้าภายในนะครับแต่อันนี้ที่เห็น รถหลายๆหน่วยงานมาจอดเรียงรายกันในลูกค้าสั่งเฟอร์นิเจอร์เข้ามาเลยนะครับสั่งเฟอร์นิเจอร์สั่งแอร์เข้ามาติดตั้งนะครับมีช่างประปา นี่มีลูกค้าโทรเข้ามาพอดีเดี๋ยวขออนุญาตยังไม่รับสายนะฮะ สีหลังนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบพาสเทลมินิมอลหน่อยนะครับด้านระเบียงเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่2เมตรคูณ8เมตรนะครับ unit ตัวบ้านจะเป็น 3.5 เมตรคูณ8เมตร ภายในก็บอกไปแล้วนะฮะ1ห้องโถง1ห้องนอน1ห้องน้ำมีชั้นลอยเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันนะ ขาเสาเนี่ยสูง60เซนอาจจะมีลูกค้า หลายๆคนสงสัยเลยว่าบ้านวางไงอันนี้ลูกค้าเทพื้นปูนรอไว้นะฮะขนาดความหนาเนี่ย10เซน แล้วก็พอมาส่งเนี่ยผมก็จะมาดูใกล้ๆเนี่ย ผมก็จะมาวางเพจเหล็กนะฮะแล้วก็จะเจาะ พุกนะฮะยึดน็อตเอาไว้ให้ แต่ต่อให้ถึงไม่ยึดอะไรเลยเนี่ยไม่ปลิวไปไหนแล้วครับบ้านน้ำหนักมัน 5-6 ตันนะแต่เพื่อความสบายใจและดูมั่นคงแข็งแรงก็เจาะยึดไว้ ที่มีหลายๆล็อกเห็นไหมหนุนมองไปภูเขาลูกค้าก็ลอง ไม่ใช่ลูกค้า ไล่ลุงเหลิมทางโครงการเนี่ยเขาก็ลองจะขยับเพิ่มเฟสใหม่อีกหลายๆจุดเลย <coughs> จะรับโทรศัพท์กันเปล่า เดี๋ยวก่อนก็ได้มา เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับ อนุญาตนะครับ มา งานร้านผมเนี่ยอลูมิเนียมเนี่ยจะเป็นงานสั่งตัดนะ ก็คือเดี๋ยวเราจับปั่นเฟิร์มไว้แล้วก็เอาช่างกระจกเนี่ยมาตัดเก็บหน้างาน เพราะฉะนั้น fitting ต่างๆของอลูมิเนียมเนี่ยคุณภาพดีอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องบอกเลยตอนนี้ช่างเรากำลัง เก็บสีกันนะไล่เชื่อมรอยต่อ อันนี้ก็จะเป็นช่างที่ ไม่เกี่ยวกับร้านผมนะอันนี้เป็นลูกค้าสั่งเฟอร์นิเจอร์เข้ามาของแบรนด์แบรนด์หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำข้างบนนี่คือชั้นลอย อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำพร้อมสุขภัณฑ์ของอเมริกันสแตนดาร์ดนะ ก็เครื่องทำน้ำอุ่นก็เดี๋ยวลูกค้าเข้ามาติดตั้งเอาเอง อันนี้ก็จะเป็นตัวบันไดขึ้นชั้นลอย ให้ลูกค้าดูด้านนี้หน่อยลูกค้าบอกว่า ไม่ค่อยขึ้นมาถ่ายข้างบนให้ดูสักเท่าไหร่เลยเดี๋ยวจะขึ้นมาให้ดูเนี่ยตากล้องตามขึ้นมา ข้างบนนี่ก็ <coughs> มันเหมาะกับ เอาไว้นอนนะจะยืนก็คงยืนไม่ได้แต่เอาไว้นอนได้เก็บของได้นะครับบนนี้เด็กๆชอบนะ จะสั่งทำกระจกประตูหน้าต่างเพิ่มบานกระทุ้งอะไรก็ บอกผมจัดการให้ได้ไปเดี๋ยวไปดูข้างล่างกัน แต่กล้องลงไปก่อนไป วงกบบานกลมนะเปิดได้นะที่เห็นเนี่ย เปิดได้ข้างหนึ่ง เนี่ย เวลาปิดก็ล็อกด้านนู้นก็จะเป็นห้องนอนทางนี้เป็นโถง ตากล้องเดินเข้าไปก่อนก็ได้ขออนุญาตหน่อยนะครับพี่ขอโทษนะครับ
เอาเลยครับ
<laughs> โทษนะครับอ๋ออันนี้เตียงนอนเข้ามาแล้วนี่ลูกค้ากะว่าเดี๋ยวนอนคืนนี้เลยนะช่างกำลังติดแอร์อยู่สงสัยได้นอนแน่ๆ <laughs> นี่พอดีพี่ๆเขาประกอบเตียงกันไปแล้ว เตียงกี่ฟุตนะครับพี่อันเนี้ย
5 ฟุตครับผม
อ๋อเตียง5ฟุตลงสบายๆผมว่า6ฟุตก็พอลงได้นะครับตรงเนี้ย
6 ฟุตลงได้ครับ
ลงได้เนี่ยเต็มๆห้องนอนอันเนี้ย ตามที่ลูกค้าสั่งผมทำไว้เนี่ยวัดในถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย 2.5 เมตรนะครับแนวเนี้ย 3.5 เมตร
แฟร์เข้าตรงไหนก็ดีอะ
ตรงเนี้ยมีมุ้งลวดนะครับแล้วก็บานหน้าต่างพวกเนี้ยเป็นบานกระทุ้งเปิดขึ้นต่อให้ฝนตกโปรยๆลินๆเนี่ยเปิดได้ลมเข้านะครับแต่ตอนเนี้ย แอร์ยังเปิดไม่ได้ร้อน นะฮะตัวนี้ก็เป็นโถงเนี่ย สายแอร์ผมเดินไว้ให้แล้วนะครับ1จุด2จุดนะครับสำหรับหลังนี้ลูกค้า fix เอาไว้ประมาณนี้ก็ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ทักหาผมได้เลย แล้วก็เดี๋ยว เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ